กระแทกแรงเกินไปหรือเปล่าหรืออวัยวะเพศของแฟนเนี่ยยาวเกินไป
การเจ็บนี่เป็นดัชนีชี้วัดของความไม่ปกติอันหนึ่งนะคะ
โอเค
ซึ่งเป็นข้อดีของการมีสามี
อ้าวมาต่อด้วยคำถามนะฮะเจ็บแปล๊บๆจนไม่กล้ามีเซ็กนะฮะเขียนมาโดยคุณสุภาพสตรีอายุ
ค่ะ
22 นะฮะบอกว่ามีเซ็กเกือบทุกวันมาเกือบปีพักหลังๆนี่จะเจ็บตรงท้องน้อยทางขวาเหมือนกับเจ็บมดลูก ล่าสุดเจ็บมากถึงมากที่สุด
อืม
เจ็บจนเดินเกือบไม่ได้
อืมค่ะ อืมค่ะ
ขยับตัวไม่ได้กินยาแก้ปวดก็หายแต่ เจ็บแป๊บๆตอนนี้เลยไม่กล้ามีเซ็ก กลัวเจ็บขึ้นมาอีกอยากจะถามว่าที่เจ็บนั้นเป็นเพราะกระแทกแรงเกินไปหรือเปล่าหรืออวัยวะเพศของแฟนเนี่ยยาวเกินไปแล้วดิฉันจะเป็นมะเร็งปากมดลูกไหมคะไม่กล้าไปหาหมอเพราะกลัวมากกลัวพอๆกับเจ็บ
อืม
การเจ็บนี่เป็นดัชนีชี้วัดของความไม่ปกติอันหนึ่งนะคะ
โอเค
ซึ่งเป็นข้อดีของการมีสามี นะคะคือเจอได้เร็ว นะคะเจอได้เร็วเพราะถ้าเราไม่ทำอะไรเลยเราก็ไม่รู้มันก็ไม่เจ็บ
อ๋อ
กว่าจะรู้อีกทีก็คือมันอักเสบอย่างรุนแรงแล้ว
อืม ค่ะ
เข้าใจ
การเจ็บมีเพศสัมพันธ์นี่ก็มีได้หลายประเด็น
อืม
ครับ
ส่วนใหญ่เกิดจากการอักเสบ
ค่ะ
นะคะซึ่งอักเสบได้กระเพาะปัสสาวะอักเสบปีกมดลูกอักเสบมดลูกพวกนี้เกิดการเจ็บทั้งนั้นเลย
อือฮึ
นะประเด็นที่2คือเป็นโรคภัยไข้เจ็บข้างในเช่นเป็นเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่นะ
ครับ
ค่ะ
คะอันนี้ก็ทำให้เจ็บเวลามีเพศสัมพันธ์
อืม
ครับ
ค่ะ
เรื่องที่3อาจจะเป็นอย่างที่คุณผู้หญิงว่าก็คือไม่ถูกท่าไม่ถูกทาง นะคะไม่ถูกความแรงความเร็วนะคะอันนี้ก็ทำให้เจ็บได้เหมือนกัน
ครับ ครับ
นะคะ
โอเค
เรื่องมะเร็งปากมดลูกมีโอกาสไหมคะตามอาการอย่างที่ว่าเนี่ยค่ะ
อ๋อค่ะมะเร็งปากมดลูกนั้นเมื่อเป็นเริ่มแรกไม่มีอาการ
ค่ะ
นะคะฉะนั้นก็แนะนำคุณผู้หญิงทุกท่านที่มีเพศสัมพันธ์แล้วอย่างน้อย3ปีหลังมีเพศสัมพันธ์ควรจะตรวจหามะเร็งปากมดลูกทุกปีเพราะส่วนใหญ่ไม่มีอาการ
อืม
การเจ็บส่วนใหญ่ไม่เป็นมะเร็งปากมดลูก
ครับ
แต่มะเร็งปากมดลูกมักจะมาอาการด้วยเลือดออกผิดปกติหรือตกขาวผิดปกติในกรณีที่เป็นระยะลุกลามแล้ว
อืม เพราะฉะนั้น
อืม
นะคะ
กรณีแบบนี้จริงๆก็มีความผิดปกติแน่นอนยังไงก็ต้อง
ค่ะ ต้องไปตรวจและการหามะเร็งปากมดลูกก็เป็นผลพลอยได้
อา
คือตรวจดูซะ
ครับ
ค่ะ
นะคะ